ฉันว่าแกยังรักเขาอยู่ ไม่งั้นแกไม่ทำขนาดนี้หรอก
ผมไม่รักเขาแล้วพี่ ผมแค่อยากรู้จริงๆว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
จากสำเนาทะเบียนบ้านที่แกฉันไปเนี่ย ไปไล่ดูย้อนหลังแล้ว เพราะว่าก่อนที่เขาจะย้ายมาอยู่ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย เขาอยู่อัมพวามาก่อน
อัมพวา
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้ไหมพี่ ว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาจะอยู่ที่อัมพวา
อืม ที่ฉันก็ให้คนไปสืบนะ เดี๋ยวก็คงรู้ ว่าแฟนใหม่เขาเนี่ยเป็นใคร แล้วเจอกัน
ขอบคุณพี่ วันนี้มีจับหมายเลขใหม่ พี่เลยมารับ
โบไปเองได้ค่ะ
คงใช้เวลาไม่นานมากหรอก หลังจากนั้นเนี่ยพี่จะพาไปเที่ยว
โบไม่ได้อยากไปเที่ยวไหนเลยค่ะพี่ทิน
จริงเหรอ แล้วจะเป็นที่อัมพวาล่ะ โบอาจจะอยากไปก็ได้นะ
พี่ทิน
ทำไมอ่ะ ที่อัมพวาเนี่ย มีอะไรอ่ะ
เมื่อไหร่พี่ทินจะเลิกยุ่งเรื่องของโบสักทีคะ
พี่ยังเลิกไม่ได้ไงโบ เพราะพี่อยากรู้ผู้ชายคนนั้นมันเป็นใคร ทำไมถึงทำให้โบนอกใจพี่ได้ และที่สำคัญ ใครคือพ่อของต้น คนไปไหน
ทำไมพี่ทินต้องร้ายขนาดนี้อ่ะ ทำไมพี่ทินต้องร้ายกับโบขนาดนี้ด้วยอ่ะ เมื่อไหร่อ่ะพี่ทินเมื่อไหร่พี่ทินจะเลิกทรมานโบแบบนี้สักทีอ่ะ
โบ อย่าร้องไห้เลยนะ เพราะน้ำตาของโบ มันไม่ทำให้พี่รู้สึกอะไรเลยโบ
เธอเป็นนางฟ้าหรือปีศาจฉันก็ไม่อาจยั้งหัวใจไม่ให้รักเธอสวยเป็นที่หนึ่งงดงามที่หนึ่ง มอ